เป็นเกล็ดหิมะอยู่รอบๆด้วยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรถเมล์อีกครั้งนะคะ ไม่ได้เล่นนานมาก นานมาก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  เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สบายดีกันไหม อันนี้ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะคะ ปกติเข้ามาก็ไปเก็บเหรียญสร้างแต่บ้านนะคะ
Oh no.
ไม่ค่อยมีเวลาเลยช่วงนี้ จนอีเวนต์ใหม่มาแล้วอะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรเป็นยังไงเนี่ย
Oh no.
เมื่อกี้ไปเล่นมาหนึ่งตา แมปธรรมดา สุ่มได้แมปธรรมดา ตานี้สุ่มได้แมปอีเวนต์
Oh yeah.
ไม่รู้จะเป็นอย่างไร
Watch out!
เขาลงไปแล้ว เห็นตัวหนึ่ง ปืนแรกก็อูซี่เลย ไม่ค่อยถูกชะตากับอูซี่สักเท่าไหร่นะคะ เอ้า ไหนตีน แล้วคนอยู่ไหน ตีนอยู่นี่คนอยู่ไหน เอ้า คนไปไหน ทำไมเราไม่เห็นคน เนี่ยเห็นตีนอยู่แต่ไม่เห็นคน ข้างล่างเหรอ อุ๊ย เพื่อนเราเหรอ อุ๊ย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 มีพาหนะอะไรให้เราแบบเคลื่อนไหวได้บ้าง อุ๊ย ใครยิงอะไร มัวแต่แอคอยู่ อุ้ยนู่นไงนู่นไง อุ้ยอุ้ยข้างหลังเหรอ อืม เกือบโดนเกือบโดน เฮ้ยเฮ้ย โอเคเพื่อนช่วยไว้ทัน ขี่ช้าง อุ้ยได้ได้ โจมตีขาแมมมอส ทำให้มันอ่อนแอลง เราจะโจมตีทำไมในเมื่อเราจะใช้งานมันอยู่ ถูกไหม อุ้ยตรงนั้นมีรถ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เรา เก็บเสียง ว่าทำไมกระตุกจัง โอ้ยโดนล้าด้า เบอร์สี่ยิงมัน เก็บเสียงอย่างดีดเลย เรากลับไปเอาช้างดีกว่า โอ้ยมันดีด้า ไหนไหนลองเต้นสิ ลองเต้นสิ เอาอันนี้คือเต้นแล้วเหรอ อ๋อ น้องเต้นแบบนี้ โอเค เต้นแป๊บเดียว5 วิ <laughs> มันแบบ ดึกดักดึกดักดึกดักอะ ดูดิท่าเดินอะ <laughs> น่ารัก เพื่อนขี่อะไรมา ดูดิ เพื่อนขี่อะไรมา สิงโตเหรอ น้องชื่ออะไร <laughs> ตัวต่างกันมากเลย อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนเติมยา โอเค ไป let's go ดูดิ <laughs> ช้างใหญ่มาก เฮ้ย นี่นี่นี่ ไม่ตายอีก กว่าจะยิงโดน ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ เจอคนละ เจอคนละ อุ๊ย อย่า
Mark the location.
อุ๊ย ขึ้นมาพอดี เกือบไปแล้วมั้ยล่ะ เกือบไม่ได้คิว ทำไมเขาชอบเก็บอันนี้ให้เรา
I got supplies.
อุ๊ย ช้าง ช้างเราอยู่ไหน ช้างเราอยู่ไหน วงบีบแล้ว ไปลูก โอ้ย ไปทางนี้ลูก ไปทางนี้ อุ้ย กระตุก กระตุก มีอีก มีอีก มีคน ตายแล้ว เอา เอา ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน อุ้ย อุ๊ย เฮ้ย ให้เพื่อนช่วย ให้เพื่อนช่วย เราไม่ต้องช่วย เราเก็บไว้ โอเค เราเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น Thank you จ้า นี่ ช่วยกันแล้วเหรอ ตรงนู้นน่ะ ช่วยกันแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เราได้คิวไหมอ่ะ อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น อยู่ที่เดิมใช่ไหม เองอยู่ที่เดิมใช่ไหม ฮะ เองอยู่ที่เดิมเองโผล่ดิ โผล่มาตรงนี้ โผล่มาตรงนี้ เร็วๆ อีกทีเดียวเองโผล่มา โอ้ย อะไรอ่ะ สรุปอีกทีเดียวคือเราตายเหรอ เพื่อนจะมาช่วยเราไหม อุ๊ยเพื่อนน่ารัก เพื่อนน่ารักเพื่อนน่ารัก เพื่อนตายอ้าย ไม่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  ทำไมไม่ยอมใช้อ่ะ เออไม่เข้าใจทำไมไม่ยอมใช้ อุ๊ย ช้างอันนี้มีหิมะอันนั้นด้วย มีหิมะบนตัวด้วย มีคนใกล้ๆเบอร์สี่ อุ๊ยมาแล้ว อันนี้คือเน็ต เราล่าช้ากว่าเพื่อนถูกไหม เราไม่เห็นเลยว่าเพื่อนอยู่ไหน เออ สวย เราต้องอยู่จนจบแมตช์ใช่ไหมทุกคน เพราะว่าเรา ทำ quest ลูกซอง เรายิงลูกซองได้ ประมาณ 1 ถึง 2 ตัว เราก็ต้องอยู่ให้จบเกมนะคะ โอเค สวย เบอร์สามเบอร์สามเรา ยังรอดชีวิตอยู่ การที่เราโดนยิงตายก่อนเพื่อนคือเรื่องปกตินะฮะ เราไม่ใช่ pro player นะฮะ ก็ดูดูเขาเล่นไป ตัดภาพมาที่เบอร์2ดีกว่า 9ตัวแล้วเพื่อน เอ้ย อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง เนี่ย น้องช้าง ไปเดินป่าหิมะมาแน่เลย เหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วเพื่อน fighting fighting นี่ ตาย เฮ้ยชนะยัง อ๋อยัง อีก3ตัว 3-3หรือเปล่า อีก2ตัว เขาดาวช่วย โอเค อีก1ตัวจ้า นี่ชนะแล้ว
We are number one.
มีท่าเต้นใหม่ไหมอ่ะ เฮ้ย นี่ไงครับ
We're the best.
อุ้ย เออน่ารักอยู่นะ ท่าเต้นใหม่ ได้ได้ได้